สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโสรยาสาเหาะ รหัส สี่ศูนย์หกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าสาม นำเสนอเค้าโครงวิจัยเรื่องการพัฒนาทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษาของเด็กปฐมวัย โดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองท่าทางแบบ ที พี อาร์ ของระดับชั้นอนุบาลสาม โรงเรียนเทศบาลห้า บ้านตลาดเก่าค่ะ บทที่หนึ่ง ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา สภาพปัญหาจากการสังเกตกระบวนการจัดการเรียนรู้ของเด็กในพื้นที่จังหวัดยะลา หลังจากที่ได้ทดลองสอนในสถานศึกษาที่ผ่านมา สังเกตได้ว่าส่วนใหญ่ทางโรงเรียนมักไม่ค่อยส่งเสริมทักษะทางภาษาให้เด็ก และพบว่าเด็กมีพัฒนาการทางด้านการติดต่อสื่อสารไม่เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กปฐมวัยที่พูดภาษาประจำท้องถิ่นหรือภาษามลายู เด็กจะออกเสียงพูดภาษาไทยกลางเป็นบางเสียงไม่ชัดเจน พูดเรียงประโยคไม่ถูกต้องเช่นช้าง เป็นซ้าง เป็นต้น ทั้งนี้จึงควรส่งเสริมให้เด็กมีโอกาสใช้ภาษาไทยกลางมากขึ้น ภาษาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์เป็นอย่างมาก เพราะภาษามีความสำคัญในการอยู่รอดของชีวิต เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เป็นสื่อกลางในการติดต่อสื่อสารค่ะ หลักสูตรการศึกษาปฐมวัยได้กำหนดการจัดประสบการณ์สำหรับเด็กอายุ สามถึงห้า ปี ด้านการพัฒนาภาษาว่า ควรจัดกิจกรรมทางภาษาให้มีความหลากหลายในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มุ่งปลูกฝังให้เด็กรักการอ่าน การจัดกิจกรรมให้เด็กรักการอ่าน ต้องเริ่มจากการจัดให้เด็กได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมรอบตัว โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ต้องเน้นให้เด็กได้พัฒนาประสาทสัมผัสให้มากที่สุด ซึ่งการสอนแบบ ที พี อาร์ เป็นวิธีการสอนที่ผู้เรียนเริ่มต้นด้วยการฟัง และเข้าใจความหมายของคำศัพท์ หรือประโยชน์จากการแสดงท่าทางของผู้สอน และสื่อที่เป็นสิ่งของหรือรูปภาพค่ะ ดังนั้นอยากจะพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการจัดประสบการณ์ทางภาษาของเจมส์ เอชเชอร์ ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา โดยนำเทคนิคการสอนภาษา โดยใช้การสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ซึ่งมีเป้าหมายของการเรียนรู้ภาษาคือ เน้นด้านการฟังและด้านการอ่านของเด็ก เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาไทยกลาง ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเด็ก วัตถุประสงค์การวิจัย หนึ่ง เพื่อเปรียบเทียบการพัฒนาทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษาของเด็กปฐมวัยก่อนและหลังจัดกิจกรรมการใช้เทคนิคการสอนแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ สอง เพื่อศึกษาความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อการจัดกิจกรรมโดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ ตัวแปรต้น เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ ตัวแปรตาม การพัฒนาทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษา ด้านการฟังและด้านการพูดค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะ หนึ่ง เด็กปฐมวัย หมายถึง นักเรียน ชาย หญิงที่มีอายุระหว่าง ห้าถึงหก ปี ซึ่งศึกษาอยู่ในชั้นอนุบาลปีที่ สาม ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาล ห้า บ้านตลาดเก่า ตำบลสะเตง อำเภอเมือง จังหวัดยะลา สอง ทวิพหุภาษา หมายถึง กระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ภาษาแม่และวัฒนธรรมของนักเรียนเป็นพื้นฐานและสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดเชื่อมโยงสู่ภาษาและวัฒนธรรมไทยอย่างเป็นระบบ สาม เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ หมายถึง เป็นวิธีการสอนที่ผู้เรียนเริ่มต้นด้วยการฟังคำสั่งโดยผู้สอนนำคำศัพท์ที่ผู้เรียนคุ้นเคย ทำให้สามารถบอกหรือแสดงความเข้าใจคำศัพท์หรือประโยคจากการแสดงท่าทางของผู้สอน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เป็นแนวทางสำหรับครูในการใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทางในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม และระดับชั้นอื่นๆ สอง เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาในด้านทักษะทางภาษาแบบทวิพหุภาษาศึกษาของเด็กปฐมวัย โดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ ที่สูงขึ้น บทที่ สอง เอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย หนึ่ง เอกสารหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้แก่แนวคิดการจัดการศึกษาปฐมวัย จุดหมาย มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ สอง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษา ได้แก่ ความหมายของภาษา ความสำคัญของภาษา แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง สาม เอกสารที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ ได้แก่ ความหมายของเทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง แนวคิดและทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง เป็นต้น สี่ งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยในประเทศและงานวิจัยต่างประเทศค่ะ กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้น เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ ตัวแปรตาม การพัฒนาทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษา หนึ่ง ด้านการฟัง สอง ด้านการพูด บทที่ สาม วิธีการดำเนินวิจัย ระยะเวลาในการดำเนินวิจัย สอง สัปดาห์ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สถานที่ในการดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล โรงเรียนเทศบาล ห้า บ้านตลาดเก่า อุปกรณ์และงบประมาณ ค่าอุปกรณ์ทำสื่อ จำนวน สามร้อย บาท การเก็บรวบรวมข้อมูล ทำการทดลองก่อนจัดการเรียนรู้ ทำแบบทดสอบ การวัดทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษาด้านการฟัง การพูดของเด็กปฐมวัย สอง ระยะทำการทำทดลอง ทดลองกับกลุ่มทดลองตามแผนการจัดประสบการณ์ โดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การหาความเที่ยงตรงเชิงเนื้อหา หรือค่า ไอ โอ ซี ของแบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรม สอง หาค่าร้อยละ สาม ค่าเฉลี่ยของคะแนน สี่ การหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ห้า การใช้ทดสอบที เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย ในการวิจัยครั้งนี้มีเครื่องมือที่ใช้ดำเนินการวิจัยดังนี้ หนึ่ง แผนการจัดประสบการณ์โดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์ สอง แบบทดสอบความสามารถด้านทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษา ด้านการฟัง การพูดของเด็กปฐมวัย ก่อนและหลังการทดลอง สาม แบบบันทึกการสังเกตพฤติกรรมความสามารถด้านทักษะทางภาษาไทยแบบทวิพหุภาษาศึกษา ด้านการฟัง การพูดของเด็กปฐมวัยระหว่างการทดลอง สี่ แบบประเมินความพึงพอใจของเด็กปฐมวัยที่มีต่อการจัดกิจกรรมโดยใช้เทคนิคการสอนภาษาแบบตอบสนองด้วยท่าทาง ที พี อาร์